สวัสดีครับจากร้านเอ็มอาร์อุปกรณ์เชียงรายนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตพามาเปลี่ยนบรรยากาศอันนี้ผมอยู่ในร้านนะครับก็วันนี้ที่ผมพามาดูเนี่ยในส่วนของตัวในร้านผมสังเกตง่ายๆครับจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น ด้านอะไหล่เนาะ ในตู้เนี่ยจะเป็นอะไหล่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ คือเอาง่ายๆตอนเนี้ยในตู้ส่วนใหญ่จะเป็นอะไหล่ทั้งหมดแล้วก็ที่สำคัญจะเป็นอะไหล่แท้นะครับวันนี้ที่ผมพามาดูเนี่ย มาพูดเนี่ยจะเป็น เรื่องอะไหล่ชิ้นหนึ่งที่มีความจำเป็นเป็นอย่างมากในส่วนของคนที่ใช้เลื่อยยนต์เนาะก็ จะเป็นในส่วนของตัวสเตอร์ วันนี้ผมขออนุญาตมาพูดในส่วนของตัวแหวนสเตอร์นะครับพอดีมีเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามานะครับวันนี้ผมมา จะพามาดูและก็มา ไข เขาเรียกว่าอะไรอะ ไขข้อข้องใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ในส่วนของ แหวนสเตอร์จริงๆแล้วแหวนสเตอร์เนี่ย ในส่วนของตัวอุปกรณ์ตัวแหวนเนี่ยจริงๆหลักๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายยี่ห้อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่แบรนด์หลักๆที่เล่นกันสำหรับพี่ๆมืออาชีพก็เป็นแหวนสเตอร์ ของ Stihl และก็ของโอเลกอนนะครับวันนี้ที่ผมจะมาขออนุญาตมาพูดเนี่ยจะเป็นแหวนสเตอร์ของโอเลกอนเนาะพอดีมี เพื่อนๆที่ถามเข้ามาบอกว่าซื้อแหวนสเตอร์เป็นของโอเลกอนมาแต่บอกว่าใช้งานได้ไม่ทนจริงๆแล้วเนี่ยอย่างแหวนสเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยสังเกตง่ายๆครับมันจะมีแท้ทั้งแท้และเทียมทั้งนั้นเพราะว่าอย่างแบรนด์หลักๆอย่างที่ผมว่าก็ Stihl และโอเลกอนเนี่ยมันเป็นแบรนด์หลักของโลกที่ มืออาชีพที่มืออาชีพใช้กันและตัวที่มีความต้องการแล้วก็ใช้งานได้ดีพอ มีคนใช้งานแล้วก็มีความต้องการสูงมันก็จะมีของเทียมออกมาเป็นธรรมดาเนาะเดี๋ยวผมพามาดูขออนุญาตพามาดูอันนี้เป็นแหวนสเตอร์เอาง่ายๆครับตัวนี้เป็นแหวนแบบธรรมดาเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เป็นแหวนสเตอร์3/8ของเลื่อยยนต์เล็กเนาะก็อันนี้เป็นของรุ่นตัวธรรมดาอันนี้เขาไม่ได้ตีโลโก้อะไรมาเลยนะครับก็ดูเนื้องานพามาดูเนื้องานกันก่อนอันนี้ตัวละไม่กี่บาทครับหลักสิบ ก็เอาง่ายๆครับ อย่างนี้ลักษณะนี้ก็ดูเนื้องานเนาะ3/8-7อันนี้ก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่สำหรับว่าการใช้งานจะทนทานขนาดไหนเนี่ยอันนี้ก็ต้องไป ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานใช้มากอันนี้ก็จะสึกเร็วเป็นธรรมดาแต่ถ้าใช้ไม่มากตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เพราะราคาไม่สูงนะครับเล่นได้ อันนี้ผ่านไปเนาะแต่ว่ากล่องของเขาแพ็กเกจของเขาคล้ายๆกับของโอเลกอนเลยเนาะ เวลามาเนี่ยอันนี้ผม สั่งมาให้เพื่อนๆดูกันเนาะเพราะว่าหลายคนบอกว่าไปซื้อแหวนของโอเลกอนมาแล้วไม่ทนจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ของโอเลกอนนะครับ ต้องบอกก่อนอันนี้เขาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ตีว่าของโอเลกอนเนาะแต่ว่าในส่วนของกล่องแพ็กเกจของเขาอาจจะคล้ายคลึงนิดนึงแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ของแท้ของโอเลกอนแน่นอน ครับผมแล้วก็ตัวนี้วันนี้มาพามาดูอีกตัวหนึ่ง นี้สังเกตดูนะครับมาในหลอดก็คือจะระบุชัดเจนเลยโอเลกอนนะครับ 3/8-7 นะครับ ตัวนี้จะระบุมาเป็น STD ก็คือถ้าจริงๆแล้ว STD เนี่ย ถ้าเป็นของแท้ใน STD เนี่ยเขาจะเป็น สำหรับแหวนของรุ่นกลางและรุ่นใหญ่ แกนกลางเขาจะใหญ่นะครับ แต่ว่าหลอดตัวเนี้ยเขาระบุมาเป็น 3/8-7 STD ตัวแพ็กเกจจะระบุ Oregon แล้วก็ PowerMate เนี่ยก็คือเป็น แหวนของ Oregon นั่นแหละครับ ของ Oregon เหมือนกัน แต่ว่าแต่ก่อนเขาจะระบุตีมาเป็น PowerMate แต่ตัวหลอดเนี่ยมีทั้ง PowerMate แล้วก็ Oregon เนาะเดี๋ยวผมพามาดูว่าในส่วนของตัวแหวนเนี่ย จะเป็นยังไง ตัวแหวนตัวนี้ สังเกตนะครับ 3/8-7 มีทั้ง OR แล้วก็ด้านล่างตีนูนขึ้นมาเลย Oregon อันนี้ถามว่าเป็นของแท้หรือของเทียม อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะอันนี้จริงๆแล้วบอกตรงๆเลยตัวนี้คือของเทียมนะครับ อันนี้ผมสั่งมา อันนี้เป็นแหวนเทียมนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ดูเนื้องานนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูของแท้กัน ดูฟอนต์ตัวหนังสือเนื้องานเนาะ อันนี้ดูคร่าวๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดู อันนี้นะครับ เป็นแหวน 3/8-7 แต่ตัวหลอดบอกว่าเป็นของเป็นรุ่น STD STD จริงๆ คือรุ่นกลางนะครับ แล้วผมพามาดูในส่วนของแหวนแท้ของ โอเลกอน อันนี้หลอดแพ็กเกจของเขา อันนี้แหวนแท้ของโอเลกอนเลยนะครับ อันนี้ 3/8-7 นะครับ SM คือรุ่นเล็กนะครับ ของสำหรับเลื่อยยนต์เล็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รุ่น 5,200 5,800 ใช้ร่วมกันนะครับ ก็คือรุ่นเล็กนะครับ แหวนรุ่นเล็ก สังเกตดูนะครับ อันนี้ของแท้เนาะ ดูตัวหนังสือฟอนต์ตัวหนังสือเขาครับ ดูตัวหนังสือเขา3/8 สังเกตดู 3/8-7 อันนี้ตัวนี้เขาจะไม่ใช่ OR นะครับเขาจะเป็นตัวย่อของเขาอันนี้รหัสย่อของเขาเนาะแล้วก็ Oregon สังเกตดูฟอนต์ตัวหนังสือ แล้วก็ที่เขาสแตมป์ขึ้นมาเส้นลายเส้นจะคมชัดนะครับ แล้วก็เนื้องานของเขาอ่ะผิวจะไม่เหมือนกับของเทียมนะครับ อันนี้ของแท้ อันนี้เวลาสังเกตดู จริงๆแล้วถ้าสำหรับพี่ๆมืออาชีพเนี่ยคือแค่ใช้งานงานเดียวรู้เรื่องเลยว่าถ้าคนใช้งานเยอะนะครับ ว่าของแท้เนี่ยใช้ทน ถามว่าราคาสูงไหมสูงกว่าของเทียมแน่นอน แต่ถามว่าความคุ้มค่าคุ้มค่าไหมตัวเนี้ยคุ้มค่ามาก สังเกตนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสังเกตดูแกนกลาง แกนกลางระหว่างของแท้ของเทียมจะเท่ากันนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วก็คือที่เขาตีมาบอกตัวหลอดของเทียมเนี่ยที่บอกว่า STD ไม่ใช่นะครับ จริงๆต้องเป็น SM นะครับสำหรับเลื่อยยนต์เล็ก ถ้าเป็น STD จะเป็นสำหรับรุ่นกลาง อันนี้ของแท้ของ Oregon นะครับ อันนี้หลอดเขาอ่ะน่าจะก๊อปมาจากตัวแหวน3/8รุ่นกลางของ Oregon อันนี้เป็นแหวน3/8-8 นะครับ รุ่นเดิมสังเกตดู อันนี้ถ้าเป็นโฉมเดิมจะเป็น PowerMate Oregon อันนี้ก็จะเป็นขึ้นมานะครับ PowerMate ครับผม3/8-8 ตัวนี้ผมยกตัวอย่างเป็นแหวน3/8-8 เนาะที่เอามาวันนี้ ครับผมดูเนื้องานครับดูฟอนต์ตัวหนังสือเขาชัดเจนคมชัดนะครับลายเส้นเขาจะคมชัดแล้วก็เนื้องาน อันนี้เดี๋ยวดูเนื้องานใกล้ๆกันก่อน สังเกตดูนะครับผิวเนื้องานจะต่างกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเอาวงที่เท่ากันดีกว่า ผิวเนื้องานต่างกันนะครับตัวนี้ ตัวถ้าของเทียมมันจะออกหยาบๆจริงๆแล้วถ้าสมมุติส่องกล้องแบบเหมือนเขาดูพระได้นี่จะน่าจะเห็นชัดเนาะ ว่าตัวนี้เหมือนเขาจะละเอียดกว่านะครับ จะทำมาได้ละเอียดกว่าแล้วก็ วัสดุที่ใช้จะต่างกันแน่นอนนะครับดูฟอนต์ตัวหนังสือต่างกันชัดเจนนะครับไม่เหมือนกันเนาะ นี่นะครับงานแท้กับงานเทียมอันนี้เทียมนะครับตัวนี้เทียมนะ อันนี้แท้ อันนี้พามาไขข้อข้องใจนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็พาเพื่อนๆมาดูกันเพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าสั่งมาแล้วมันใช้งานไม่ดีจริงๆแล้วผมบอกตรงๆนะครับถ้าเป็นแหวนสเตอร์เนี่ย ตัวที่ใช้งานได้ดีก็คือของโอเลกอนแล้วก็ของสตีลแท้ที่ผมใช้อยู่และลูกค้าที่ ใช้งานหนักสำหรับมืออาชีพก็จะ มั่นใจกันมากที่สุดละ แต่พอดีมีคำถามตรงนี้มาเพื่อนๆทักเข้ามาบอกว่าใช้ไม่ดีผมก็เลยงงก็เลยหาข้อมูลมาในที่สุดก็ปรากฏว่าอย่างว่ามันถ้าของที่คนใช้งานได้ดีมืออาชีพใช้กันเยอะก็เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ติดหูเนาะติดหูของทุกคนสำหรับเพื่อนๆสำหรับมือใหม่หรือว่าทุกคนที่ใช้เลื่อยยนต์ก็อยากจะใช้ได้ใช้ของดีๆแต่กลับว่าพอไปสั่งมาเสร็จปั๊บเจอของเทียมอ่ะก็เหมือนประมาณว่าความรู้สึก มันยี่ห้อนี้ใช้ไม่ดีจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเราต้องดูก่อนว่าเป็นของแท้หรือของเทียมเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ว่านะครับของเทียมถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ว่าเวลาเราอัดงานหนักๆมันจะไม่ทนเท่าของแท้แต่ถามว่าใช้ได้แล้วก็ราคามันก็ไม่สูงนะครับตัวนี้แต่ พอมีคำถามบอกว่าใช้ของโอเลกอนแล้วไม่ทนอันนี้ผมก็เลยแคลงใจแล้วก็เลยหาคำตอบมาให้เนาะก็ในส่วนของตัว แหวนของโอเลกอนอย่างนี้ครับแพ็กเกจของเขามา อันนี้ของแท้ทั้งนั้นนะครับที่ผมพามาดูวันนี้เพราะว่าที่สำคัญอย่างร้านผมอ่ะผมจะนิยมเล่นเป็นของแท้งานแท้แต่ว่าถามว่างานเทียมหามาให้ลูกค้าไหมก็มีบ้างบางส่วนนะครับแต่สำหรับมืออาชีพที่สั่งของที่ร้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องการอะไหล่แท้แล้วก็อุปกรณ์แท้เพราะเวลาใช้งานเนี่ยมันคุ้มค่าไม่เสียเวลาเนาะก็เดี๋ยวผมยกตัวอย่างพามาดูอะไหล่ข้างในร้านผม นี่นะครับผมก็จะเลือกคัดสรรเกรดงานนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับก็จะมีอะไหล่ ยี่ห้ออื่นๆบางส่วนนะครับบางชิ้นที่ลูกค้าอยากได้แบบราคา safe ๆก็จะมีบ้างนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ ด้าน อะไหล่ภายในของทั้งเครื่องตัดหญ้าแล้วก็เลื่อยยนต์นะครับ นะครับ นี่นะครับเต็มตู้เลยถามว่าผมสต็อกไว้ ราคาอะไหล่แท้แพงไหมแพงมากนะครับผมเอาจริง ด้านนี้อีก ราคาอะไหล่แท้แพงมากนะครับถามว่าทำไมเราถึงสต็อกไว้ อาจจะเป็นเพราะความชอบส่วนตัวแล้วก็บางทีเนี่ยเวลาใช้งานส่วนตัวเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าทุกคนต้องการอะไหล่แท้แน่นอนเวลาใช้เครื่องราคาสูงๆอย่างของสตีลอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญ เวลาเราเปลี่ยนอะไหล่เวลา maintenance เนี่ยถ้าเราใช้อะไหล่แท้เนี่ยมันก็จะได้เปรียบตรงที่ว่ามันไม่ต้องคอยเปลี่ยนบ่อยๆเนาะมันเปลี่ยนทีเดียวจบก็เหมือนกับเราเอารถเข้าศูนย์ได้อะไหล่แท้รถเราก็ ใช้งานได้ อีกระยะยาวก็เอาง่ายๆครับเปลี่ยนทีเดียวก็เปลี่ยนให้มันคุ้มแล้วก็ใช้งานได้จริงไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนบ่อยๆเนาะตัวนี้ อันนี้ความชอบส่วนตัวด้วยเนาะก็อย่างที่ว่าครับสำหรับลูกค้าร้านเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็ในส่วนของอะไหล่เนี่ยผมสต็อกไว้ให้เต็มที่อยู่แล้ว แต่ว่าถ้ากรณีที่ว่าอะไหล่ชิ้นไหนถ้ามีปริมาณเหลือเยอะผมแบ่งได้ผมก็แบ่งนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่บางคนเขาอยากได้อะไหล่แท้เนี่ยก็ทักเข้ามาได้แต่ว่าถ้ามีปริมาณมากเนี่ยผมแบ่งได้ผมแบ่งแต่ถ้ากรณีที่ว่าปริมาณอะไหล่ชิ้นนั้นๆเหลือน้อยเนี่ยผมก็ต้องจำกัดสิทธิ์ให้ลูกค้าที่ร้านเราก่อนเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติผมต้อง ดูแลลูกค้าผมก่อนเป็นหลักแต่ว่าทางนี้ทางนั้นถ้าแบ่งได้ผมแบ่งครับผมไม่ได้ใจร้ายนะครับแต่ว่าบางทีมันมีด้านข้อจำกัดบางเรื่องแต่ทางนี้ทางนั้นก็ทักกันเข้ามาได้คุยกันได้ตลอดเนาะโอเคก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมร้าน MR อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ